นี้เออ
ว่าประมาณนี้ก่อน เขาน่าจะรู้ว่าไข่สั่นแบบเครื่องช่วยตัวเองของผู้หญิง
Sour lemon นะคะ อย่าดึงหน้าได้ปะเปรี้ยวก็เปรี้ยวดิ ดึงหน้าอีกแล้ว ดึงหน้า เปรี้ยวปะ เปรี้ยว เปรี้ยวแล้ว ดึงหน้า เฮ้ยอย่าถุยดิกินเข้าไป กินเข้าไปมีกินทุเรศกินเข้าไปดิ เดี๋ยวกินเม็ดใหม่ให้ เดี๋ยวกินเม็ดใหม่ให้ เดี๋ยวกินเม็ดใหม่ให้เดี๋ยวดึงได้
ดีไหมนี้
ดีเอ้ยเสื้อดีไหนขอเรื่อง อยู่บ้า
ใครเหมือนผัวเมีย ใครเหมือนผัวเมีย
อ่ะมอนฝากมา
ปะปีอ่ะ
ปีไม่อยู่
ปะปีไปไหน
ไม่รู้มัน
ดังแล้วแยกเหรอ
กา
อันยอง ผมชื่อออฟนี่อะไรนะวอชื่อเอ้ยไม่ใช่
วาตาชิ ไม่ใช่
อะไรอันนั้นออฟอิมิดา
안녕 안녕 เอ้ย Oh, can you speak Thai? ว้าว
ส่งจุ๊บด้วยหนูนะอันยอง
อันยอง
อะไรนะ โตมันโตมันนายโย
แล้วก็มี
อะไรอีก
โซนิจิรา
ทำไมเป็นคนแบบนี้ ฮะ
การ อย่ามาทำเป็นไขสือ
อย่าทำเป็นไก่
ไขสือ การยอมรับก่อน
พูดมา
มันไม่ยอมรับ มันไม่
อย่าไปนะ
อ่า
เฮ้ยถ่ายอะไรเนี่ย
story ไง
คุณนนท์ครับ พี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์ถ่ายทำไมเหรอฮะ
ไม่ขาดหรอกเตเนื้อภาพ
อ๋อใช่ใช่
เนื้อภาพคุณภาพดี
เพื่อนรักปล่อยก่อนนะครับ
จะไปกินข้าวหรือจะไปฟิตเนส
ไปกินข้าวกับเพื่อน
แล้วฟิตเนสไหม
แล้วก็ค่อยฟิตเนส